ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะก็ได้ร่วมกับหลายหน่วยงานนะคะซักซ้อมแผนเผชิญเหตุฉุกเฉินระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติสาธารณภัยขนาดกลางระดับที่ 2 ค่ะเพื่อเตรียมรับมือหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะ
มีคนติดไฟครับ อยู่ที่ นะครับ
นี่เป็นภาพจำลองเหตุการณ์ระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติรั่วค่ะที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจะอำเภอไทรโยคกาญจนบุรีค่ะซึ่งเป็นภารกิจที่ปภ.กาญจนบุรีร่วมกับปตท.หน่วยงานภาครัฐอาสาสมัครอปพร.กู้ภัยองค์การสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีร่วมซ้อมแผนค่ะซึ่งเป็นการซ้อมแผนเผชิญเหตุฉุกเฉินระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติสาธารณภัยขนาดกลางระดับ 2 เป็นระดับอำเภอและระดับจังหวัดเพื่อเตรียมพร้อมรับมือหากเกิดเหตุการณ์จริงค่ะโดยเริ่มตั้งแต่การแจ้งเหตุการเอาตัวรอดจากจุดเกิดเหตุการเผชิญเหตุการรออพยพประชาชนรวมถึงการช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาและการช่วยเหลือค่ะนายกองเอกพงศธรสิริสาครรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่าระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติเป็นปัจจัยด้านพลังงานที่สำคัญการดำเนินการของปตท.ในกรณีฉุกเฉินเกี่ยวกับท่อส่งก๊าซธรรมชาติซึ่งปตท.ได้มีระบบการจัดการที่ดีโดยร่วมกับทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องได้เตรียมความพร้อมหากเกิดเหตุการณ์จริงเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ต่อกันที่ศูนย์บริหารจัดการน้ำองค์การบริหารส่วนตำบลลำโพนถนนองค์การบริหารส่วนตำบลนนทบุรีดร.สุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพร้อมคณะค่ะศึกษาการบริหารจัดการน้ำเสียแบบแยกระบบลงพื้นที่ติดตามและตรวจสอบถึงสถานการณ์ระบบบำบัดน้ำเสียและใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการให้สามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพค่ะสำหรับการจัดการน้ำเสียแบบแยกระบบประกอบไปด้วยถังเติมอากาศคือการรวมน้ำเสียเข้าสู่กระบวนการบำบัดเครื่องเติมอากาศส่วนน้ำเสียเมื่อผ่านการบำบัดจากถังเติมอากาศแล้วจะไหลกลับไปยังถังตกตะกอนก่อนน้ำจะไหลไปสู่ถังรับน้ำฝนผ่านการบำบัดในขั้นตอนก็จะมีการฆ่าเชื้อโรคก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำค่ะ